ตอนนี้จับได้ว่าแฟนมีมือที่สามควรทำไงดีคะ จริงๆมันมีข้อห้ามสิบข้อ ถ้าคุณอยากชนะในเกมนี้ ในในกรณีที่คุณต้องการ ทำให้เขากลับมารักเหมือนเดิมนะนะครับสำหรับคนที่เอ๊ะฉันจับได้ฉันรับไม่ได้จริงๆอันนั้นก็เลิกไปนะครับ แต่สำหรับบางคนที่ต้องการให้เขากลับมารักเราเหมือนเดิม ต้องทำไงบ้างอ่ะคือมันไม่เหมือนกันนะครับอย่าอย่าเอาบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมครูคมแนะนำให้เขา ทำให้แฟนกลับมาแฟนทำผิดกับเขานี่แต่คุณต้องไม่ลืมนะครับบางคู่เขากู้หนี้ยืมสินร่วมกันถ้าแฟนมันเลิกแล้วเราต้องปลดหนี้คนเดียวอันนี้ไม่โอเค บางคู่เขามีลูกด้วยกัน สาเหตุของการที่แฟนมีมือที่สามมันก็มีหลายปัจจัยถูกไหมเพราะงั้นเนี่ยครูคมเบื้องต้นครูคมยังไม่แนะนำว่าเอ้ยคู่นี้ต้องเลิกนะต่างๆพวกนี้มันแล้วแต่เพราะแต่ละเคสมันไม่เหมือนกันครับนะบริบทมันไม่เหมือนกันมันจะมีสิบข้อครับที่ ทำให้ คุณชนะครับการทำให้มือที่สามเนี่ยออกไปจากความสัมพันธ์คือทำให้มือที่สามเกิดความคิดสามอย่าง หนึ่งทำให้มือที่สามเกิดความระวัง ระวังว่าเอ๊ะเนี่ยเดี๋ยวแฟนเราจะกลับมาคบกับเรา สองครับทำให้มือที่สามเกิดความระแวงครับระแวงว่าเอ๊ะแฟนเนี่ยจะกลับมาหาเรา สามครับทำให้มือที่สามเกิดซึ่งความระเบิดครับคือเขาทะเลาะกันเองโดยที่คุณไม่ต้องลงไปคลุกคลีตีวงให้มันเปื้อนมือครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยว่าวันนี้นะฉัน หนูจับได้จริงๆแต่ว่าหนูก็เนี่ย ยังไม่รู้ทำไงดี ผมจะบอกให้มันมีสิบข้อครับถ้าคุณทำแล้ว คุณมีโอกาสชนะในเร็วๆนี้ครับ หนึ่งอย่าเพิ่งโวยวายครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะที่คุณโวยวายเฮ้ยเนี่ยฉันจับได้แล้วคุณเนี่ยไปอยู่กับมือที่สามใช่ไหมเนี่ยต่างๆพวกนี้ หลังจากนี้แฟนของคุณมันจะไม่ได้แอบแอบหลบหลบซ่อนๆแล้วเขาจะเปิดเผย เปิดตัวกันเลยหลายคนคิดว่าถ้าฉันโวยวายแล้วเนี่ย ยังไงยังไงเดี๋ยวมันจะต้องเลิกกัน แต่คุณคิดผิดนะครับ การที่คนคนหนึ่งยังแอบแอบหลบหลบซ่อนซ่อน ส่วนหนึ่งเพราะเขากลัวว่าคุณจะจับได้เขากลัวว่าเนี่ยเดี๋ยวคุณรู้เขาเขากลัวว่าคือเขาก็ไม่ยังไม่อยากเสียคุณไปตอนนี้เพราะถ้าเขาพร้อมจะเสียคุณไปเขาจะประกาศกับประกาศกับคุณเลยแต่เนี่ยมันยังหลบหลบซ่อนๆครับมันยังมีความเกรงใจครับ แต่พอคุณบอกเนี่ยฉันรู้แล้วหลังจากนั้นไม่เกรงใจแล้ว แทนที่คุณจะโวยวาย คุณเอาเวลามาโพสต์รูปคู่คุณกับแฟนยังจะดีกว่า สองอย่าเพิ่งทักไปหามือที่สาม อย่าทักไปครับ ถ้าคุณทักไปหามือที่สาม ยิ่งคุณด่าเท่าไหร่ คุณจะยิ่งดูไร้ค่าและยิ่งดูต่ำในสายตาของแฟนของคุณมากเท่านั้น อย่าครับอะไรก็ตามแต่ที่เรารู้สึกว่าทำเพื่อความสะใจสุดท้ายเนี่ยคุณจะแพ้ภัยตัวเอง คืออย่าเพิ่งท้าเลิกแฟนของคุณก่อนนะครับหลายคนพังกับเรื่องนี้มาเยอะ คือถามว่าเจ็บปวดใจไหมครูคมเข้าใจทุกความรู้สึกของคุณครับน้ำตาทุกหยดของคุณมีค่าหมด แต่ถ้าคุณต้องการทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย ครอบครัวยังคงอบอุ่นเหมือนเดิมอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกอย่าทำอะไรก็ตามแต่ด้วยความสะใจครับ แต่คุณต้องใช้เทคนิคทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความชาญฉลาด บางคนท้าเลิกครับพูดไหมชัดว่าแกจะเลือกใคร เลือกฉันหรือเลือกมานะ พูดไหมเลือกมาเลยสุดท้ายเขาเลือกมือที่สามครับเพราะอะไรครับเพราะความสัมพันธ์ของเรามันเสื่อมมาตั้งนานแล้ว บอนกอนดาโทษโกรธเกลียดชังทะเลาะเบาะแว้งต่างๆคือความสัมพันธ์นั้นมีปัญหากันมานานนะครับในขณะที่เขาก็มันยังคงมีความตื่นเต้นกับมือที่สามพอคุณถามว่าเนี่ยเลือกมาเลยมันก็เลือกมือที่สามครับ เพราะเรายังไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยในความสัมพันธ์แล้ววันนี้บอกว่าเลือกมาเลย สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างพังไม่เป็นท่าครับคือครูคมเห็นมาเห็นมาเยอะมากนะครับคนที่มีปัญหาลักษณะนี้ครับมีใครอยากได้ไหมเออถ้าสิบข้อเนี่ยอะไรบ้างที่ฉันไม่ควรพลาดเด็ดขาดและจะชนะไวที่สุดคือเรื่องนี้ ประหยัดเวลาของคุณด้วยซ้ำและมันทำให้คุณชนะได้แบบ ชิวๆครับ สิบข้อห้ามเมื่อจับได้ว่าแฟนมี ห้ามทำนะ ถ้าไม่อยากเสียทั้งเงินเสียทั้งหน้าแล้วเสียทั้งแฟนเสียทั้งศักดิ์ศรีเสียทั้งอีโก้ให้พิมพ์คำว่าเหนือกว่าครับ แล้วเดี๋ยวบอทจะส่งทั้งสิบข้อนี้ให้กับคุณ ในแชทครับแล้วคุณเช็คได้เลยครับว่าเอ๊ะมีอะไรพลาดไปบ้างวะถ้าคุณรู้ก่อน คุณชนะก่อน แต่ถ้าคุณไม่รู้เลย ต่อให้วิงวอนอ้อนวอนยังไงเขาก็ไม่กลับครับ และเขาก็จะยิ่งหลงมือที่สามมากขึ้นเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ คือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่ สาม ครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่ สาม อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ เจ็ด จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชท ทำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับ ทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันเนี้ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ หนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกนะครับ